เฮ้ยมาตู้นี้สแกนหน้าแต่เช้าเลยนะน้องรัก
แต่เช้าเลยครับพี่ชาย นี่ครับเช่าไป1.5
นี่
ล้านนี่ 1.52 ล้านนะครับ
โอ้เรียก ไหน
ซื้อจริง1.52 ล้าน
1,520,000 สมเด็จวัดเกตเหรอ
ครับ วัดเกตครับ7 ชั้นใช่ครับไม่หักไม่ซ่อม
วัดเกตโต ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค จัดไป
โดนพักเจ๊ครั้งแรก
ครับ
27
27ไม่ได้ดิอันนี้15อันนี้9,000
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยเลี่ยมทองบ้าบอ
อันนี้ก็อ่ะอันนี้10,000อันนี้15อ่ะ
บอ
อันนี้ได้เท่าไหร่นี่
อันนี้มันได้12 มีเพื่อน
เอาหมื่นแล้วกัน
10,000ไม่ได้ขาดทุนซื้อมาเกินจริง
หมื่น
ไม่ได้แข็งนะซื้อมาเกิน
10อันนี้15,000
ขาดทุน
อันนี้11,000ให้
ขาดทุนจริง
อันนี้ 15
ขาดทุน
อันนี้เอาเน็ตเลย
อันนี้เลยนะ11.5
เอา11แหละ
11
อันนี้11อันนี้11,000ให้อีกเอา
11,000อ่ะ
โหลโบพี่ซื้อพระอยู่ครับ
11 11อันนี้ 15
ฮัลโหลซื้อพระอยู่
จบไวๆเลยอันนี้ก็ได้แล้วก็บวกบางๆก็รวมๆก็ได้เนี่ยซื้อ3องค์
ไม่ได้อะไรเลย
ได้ทำไมจะไม่ได้นี่ก็บวก
ไป
นี่อยู่แล้วเนี่ย
ต่อเก่งยิ่งหาย
นี่ครับมาดูครับเฮ้ยบัสน้องรักนี่มาแล้วนี่ครับ ทวนนะหรือเช้านี้ ก็จะมี06แล้วก็110อันนี้2505โอเคครับ เจอพี่เนนน้อยนานๆเจอ โอนให้เลย
ครับ
สวัสดีครับหลังมีอะไร
ครับ เนี่ยพี่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยปกกูทิม
โอ้ยผอมทองเลยเหรอ
ได้พี่
ตลับเลยเหรอเนี่ย
เพิ่งทำเลย
เฮ้ยแน่นอนทำตลับมาแพงไหมแบบนี้
หลายบาทอยู่พี่
ปกทองคำเลยเหรอ
ปกทองคำครับเนื้อทองคำ
อ๋อนี่ปูทิม
ใช่พี่
โอ้เนื้อทองคำปูทิมเลย อันนี้เอาเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เอา40,000แล้วกันพี่
อ๋ออันนี้เป็นย้อนยุคเหรอ
ไม่แน่ใจนะพี่เห็นเป็นทองคำ
อันนี้ย้อนยุคปี60โอ้เรียกว่าเป็นรุ่นแรกรู้เรื่องเนี่ยเป็นล้านนั่นเนี่ย
60 หลังก็อยากจะได้เหมือนกันนะหลังอ่ะ
นี่เป็นย้อนยุคปี60เนื้อทองคำ ปกทองคำเปิดเท่าไหร่40,000เนาะ
ใช่
ตลับทำมาเท่าไหร่
หมื่นนิด
หลับหมื่นนิดๆตกปก30,000เลยเหรอ
ๆใช่
หมื่นนิดๆตก20,000 ตก 30,000
มาเล่นกันไง บอยให้น้องเถอะ
ต่อหน่อยแล้วกัน เอา30,000ได้ไหมเนี่ย ซื้อปกเนี่ยน่าจะขายกันไม่ข้าม20,000หรอก ตลับอีก10,000ได้เป็น30,000นะ หรือดีแล้วนะ
35,000นะพี่บอย
โอ้35,000พี่ราคาขายไม่ถึง เบียดอ่ะ เอา32,000แล้วกันพี่ซื้อไว้
อ่ะจัดไปพี่
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวอันนี้ไม่โอนให้นะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับพี่
รู้เรื่อง โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นพระชัยวัฒน์
วัดชัยวัดพระครูสอน
พระครูสอน วัดมักกะสันนะ
ใช่
อันนี้เป็นรุ่นแรกอันนี้พิมพ์หน้าเดียว เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยซื้อมา 9,900
ก็ให้กำไรแล้วเนี่ย 10,500
แกะออกมาเลี่ยมใหม่อีก 200
อะไรไม่แกะออกทำไม
อันเก่ามันมัว
นี่นะ
มันมัวกว่านี้อีก
น่ารักน่ารักเลย ถือไปใช้นี่ผมว่าจะไปใช้นะถ้าลึกๆใช้
นี่ ค่าน้ำมันค่าเก็บเอาไว้
ก็มีกำไรแล้วไงซื้อมาเท่าไหร่ 9,900
9,900เลี่ยมอีก200 10,000
เป็น 11,000อ๋อเอาเท่าไหร่สรุปเอาเท่าไหร่
11,000 เอา 10,000
11,000เก็บมากี่ปี
11,000 เก็บมา
เก็บมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ทองบาทละ10,000 กว่าบาท
โอ้แล้วแต่ทองบาทอันนี้เป็นเลี่ยมนาคนะหน้าทองนาคหน้าทองเลี่ยมนาค
ปี 63
เก็บตั้งปี63ตอนนี้ปี 68 5 ปี
5 ปีเก็บมา 5 ปี
นี่ครับมาดูครับ5 ปีนี่ฮะเอาความน่ารักนะเก็บมา5 ปีเฮียขอกำไรผมแค่เท่าไหร่นะ
พันเดียว
1,000 กว่าบาท 1,000 เอา1,000นะ
900
จบเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ นะจัดชัดเจนเลยเอาชัดเจนเลยนับให้เดี๋ยวนับให้
เด็กมาต่อ 9,000 10,000แม่งบอกให้มัน10,000มันบอกเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนแม่งหายเงียบไม่โอนไม่โอนครับ
ผมไม่ได้ซื้อจริงไง นี่ผมซื้อจริงนะ ไม่มีคอนเทนต์ซื้อจริงอยู่แล้วดู
ก็ขายบอยพระแท้
ไอ้ไว้พระแท้จบเลย
ขอมีกำไรหน่อย
3 4 5 7 8 9 10 11
ครับขอบคุณครับเฮงเฮงครับ
นะครับดูครับเอานับดูก่อนนะนี่เลยชัดเจน ซื้อจริงไหมเฮียชัดเจนนะกำลังจะกลับบ้านเมื่อกี้นี่อยู่ตัวเดินมาเจอพอดีนี่เลย พระชัยวัฒน์พระกุศลวัดมักกะสันครับนี่เดี๋ยวครับเฮีย
วันนี้ซื้อจริงครับซื้อผมนี่ซื้อจริง
นี่นะ ของแท้ขอบคุณมากครับเฮียไปแล้วนะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันแท้มอง